สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์เสียงที่พบในภาษาอังกฤษสไตล์อเมริกันนะคะ สัญลักษณ์เสียงที่พบในภาษาอังกฤษสไตล์อเมริกัน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเราต้องเรียนสัญลักษณ์เสียงด้วยล่ะนะคะ สาเหตุที่เราควรจะรู้ไว้และควรจะทำความเข้าใจแล้วก็ควรจะจำว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวนั้นออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ก็เป็นเพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่า สัญลักษณ์ไหนแทนเสียงอะไรเวลาเราเห็นคำศัพท์เนี่ย หรือเวลาเราพูดออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะออกเสียงได้อย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนั่นเองค่ะ นะคะแล้วก็เสียงพยัญชนะแบบอเมริกันเนี่ยจริงๆมีไม่เยอะนะมีอยู่แค่24เสียงเท่านั้นเองนะคะถ้าเทียบกับภาษาไทยแล้วถือว่าน้อยมากดังนั้น นะคะมั่นใจว่าทุกๆคนต้องจำได้แน่นอนค่ะมาดูกันนะคะ จะทำเป็นตารางนะคะจะได้ดูได้ง่ายๆแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะคะ จากตารางนะคะเราจะ เรียนรู้กับสัญลักษณ์ของเสียงนะคะแล้วก็เทียบเสียงใกล้เคียงเป็นภาษาไทยนะคะมีตัวอย่างคำศัพท์ด้วยแล้วก็มีตัวอย่างคำศัพท์ที่ เขียนด้วยสัญลักษณ์เสียงนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเสียงใกล้เคียงในภาษาไทยน่ะ ไม่อยากให้แบบจำแบบเป๊ะๆว่าเสียงนี้ต้องเป็นภาษาไทยว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าอยากจะให้คิดว่าเป็นแค่การเทียบเฉยๆคือเสียงของแต่ละภาษาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะเพราะฉะนั้นนะคะมันจะไม่เหมือนกันจึงไม่อยากให้จำแบบเทียบเสียงเป็นเสียงไปนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ
P.
Pot.
เห็นไหมคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า p นะคะ p นะคะ ใกล้เคียงกับเสียงพอผ่านพอพอพพอนะคะในภาษาไทย ตัวอย่างคำก็คำว่า pot นะคะก็เป็น p o t เป็น pot นะคะแล้วก็เขียนเป็นรูปสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ จนครบทั้ง24เสียงเลยค่ะ
B.
Ball.
T.
Tag.
D.
Dot.
K.
Cow.
G.
Goose.
F,
Food.
V,
Van. Thing.
The,
That.
Z,
Zoo.
Sh,
Ship.
J,
Vision.
Ch,
Chub.
J,
Job.
H,
Hat.
M,
Moon.
N,
Pin.
O,
Ring.
O,
Late.
R,
Rat.
Y,
Yellow.
W.
Wish.
Sun.
เห็นไหมคะ ครบแล้วค่ะ ทั้งหมด 24 เสียงนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณต้องการฝึกฝนหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็ไปฝึกฝนผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ที่เว็บ Engacademy.org นะคะ ขอบคุณมากค่ะ